สวัสดีค่ะ พบกับคุณป้าปอมปอม วันนี้ป้ามีห่อหมกปลากรายมาแบ่งปันความอร่อยกันนะคะ เดี๋ยวเรามาลงมือทำกันค่ะ เรามาเริ่มจากการปั่นพริกแกงกันก่อนนะคะ พริกแกงของป้าก็จะมีพริกเม็ดใหญ่แช่น้ำ กระชาย ตะไคร้ ข่า หอมแดง กระเทียม กะปิค่ะ ป้าขาดไปอย่างหนึ่งผิวมะกรูดค่ะ ไม่ใส่ก็ได้ไม่เป็นไรนะคะ จะใช้วิธีโขลกหรือจะปั่นก็ได้ค่ะ สำหรับป้าแล้วป้าใช้วิธีปั่นนะคะ ปั่นด้วยหัวกะทิค่ะ ป้าใส่น้ำตาลมะพร้าวลงไปปั่นด้วยเลยนะคะ น้ำปลาอีกนิดหน่อยค่ะ ป้าเพิ่มน้ำปลาลงไปค่ะ ตามด้วยเนื้อปลากรายขูดค่ะ อันนี้ป้าซื้อสำเร็จมานะคะ แล้วก็ตามด้วยไข่ไก่ค่ะ เพื่อช่วยให้ห่อหมกของเราเนี่ยมีความนุ่มนะคะ เนื้อไม่กระด้างค่ะ ทีนี้ก็กวนไปเรื่อยๆเลยนะคะ ประมาณสัก ยี่สิบ นาทีจนเข้ากันดีค่ะ ป้าใส่สักสองฟองนะคะ ถ้าเขาแห้งไปก็เติมกะทิไปได้นิดหน่อยนะคะ ค่อยๆเติมไปค่ะ กวนไปเรื่อยๆนะคะ จนหนืดค่ะ เดี๋ยวใช้ได้แล้วกลับมาดูกันนะคะ อันนี้ก็ใช้ได้แล้วนะคะ ป้าก็จะพักไว้ค่ะ เดี๋ยวจะไปเตรียมพวกผักต่างๆค่ะ ทราบว่ารสชาติใช้ได้หรือยังนะคะ ก็เอาไปเข้าเวฟสักนิดนึงมาชิมค่ะ จะได้ปรุงเพิ่มได้นะคะ ผักที่ป้าใช้นะคะ มีใบโหระพาค่ะ เด็ดเป็นใบๆค่ะ ใบยอค่ะ แล้วก็กะหล่ำปลี กะหล่ำปลีนะคะ เดี๋ยวป้าจะเอาเข้าเวฟให้เขานิ่มๆก่อนนะคะ เวลาทำจะได้น้ำไม่ออกเยอะค่ะ ใบยอก็เหมือนกันค่ะ ก็เอา เอาที่แกนแก่ๆออกนะคะ แล้วก็หั่นตามชอบได้เลยค่ะ พรมน้ำนิดหน่อยค่ะ และเอาไปเข้าเวฟค่ะ นี่ค่ะกะหล่ำปลีของเราก็สุกแล้วนะคะ ป้าจะใส่น้ำปลาเหยาะไปนิดๆค่ะ ให้เขามีความเค็มอยู่นิดๆค่ะ ไม่ต้องเยอะ แล้วก็ใบยอของเราก็สุกแล้วค่ะ เหมือนกันค่ะ ป้าใส่ไปนิดหน่อยนะคะ แค่นี้เองค่ะ ก็มีใบมะกรูดซอยค่ะ แล้วก็พริกแดงนะคะ ผ่าเอาไส้ออกนะคะ แล้วก็หั่นซอยเล็กๆค่ะ เอาไว้โรยหน้านะคะ นี่ค่ะ ส่วนหัวกะทิที่เหลือนะคะ ผสมแป้งข้าวเจ้าไปหนึ่งช้อนโต๊ะค่ะ เครื่องต่างๆของเราพร้อมนะคะ เราก็เตรียมภาชนะมาใส่ได้เลยค่ะ หรือว่าจะเป็นกระทง หรือว่าจะห่อด้วยใบตองก็ได้นะคะ วันนี้ป้าจะห่อด้วยใบตองค่ะ อันนี้ป้าก็จะฉีก ใบตองที่ยาวๆอย่างนี้นะคะ ก็จะฉีกไว้สำหรับเป็นตัวคาดห่อหมกนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ฉีกใบตองเช็ดให้สะอาดนะคะ อันนี้ป้าเอาไปผึ่งแดดมานะคะ ห่อเล็กห่อใหญ่ก็ตามชอบได้เลยค่ะ หลังจากนั้นก็เจียนสักนิดหน่อยค่ะ เพราะว่าตรงช่วงนี้เขาจะมีความแข็งนะคะ ป้าก็จะตัดออกสักนิดหน่อยค่ะ เจียนหัวท้ายสักนิดหน่อยนะคะ ส่วนอันนี้จะเป็นอันเล็กนะคะ เอาไว้รองด้านในอีกทีหนึ่งนะคะ ก็ตัดเหมือนกันค่ะ ค่ะเดี๋ยวเรามาห่อกันนะคะ ส่วนไม้กลัดป้าก็จะใช้เป็นไม้จิ้มฟันนี่แหละค่ะ เรามาเริ่มจากการห่อนะคะใช้ใบตองแผ่นใหญ่หนึ่งแผ่นนะคะ ตามด้วยแผ่นเล็กอีกหนึ่งแผ่นแบบนี้นะคะ แล้วก็รองด้วยผักค่ะอันนี้ป้าใช้เป็น ใบยอนะคะ แล้วก็ตามด้วย นี่ค่ะ ห่อเล็กห่อใหญ่ก็ตามชอบได้เลย โรยด้วยใบมะกรูดค่ะ ขออนุญาตใช้มือค่ะสะดวกดี นะคะแล้วก็ตามด้วยหัวกะทินิดหน่อยค่ะ แล้วเราก็ห่อนะคะ เสร็จแล้วก็คาดด้วยใบตองอีกชั้นหนึ่งค่ะ แบบนี้ค่ะ กลัดเฉียงๆนะคะ นี่ค่ะเสร็จแล้วหนึ่งห่อเดี๋ยวป้าห่อจนเสร็จค่ะ กัดเฉียงๆแบบนี้นะคะ ห่อนี้เป็นกะหล่ำปลีนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยป้าก็จะทำตำหนิไว้โดยการหักไม้อย่างนี้นะคะ ทำตำหนิไว้ค่ะส่วนห่อนี้เป็นโหระพา เราก็จะใช้ไม้กลัดสองอันค่ะสำหรับโหระพานะคะ แบบนี้ค่ะจะได้เวลานั้นจะได้ไม่ ไม่ลืมค่ะว่าห่อไหนใส่อะไรนะคะเดี๋ยวป้าห่อจนเสร็จค่ะ นี่ค่ะป้าก็ห่อได้ทั้งหมดนะคะสิบสี่ห่อค่ะเดี๋ยวเราไปนึ่งกันค่ะ นี่ค่ะป้าก็จะใช้เวลาตรงนี้นะคะประมาณ สิบห้าถึงยี่สิบ นาทีค่ะเดี๋ยวสุกแล้วเรากลับมาดูกันนะคะ ว้าวห่อหมกของป้าก็สุกแล้วค่ะป้าใช้เวลาไป ยี่สิบ นาทีค่ะเดี๋ยวเราไปดูเนื้อด้านในกันนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเนื้อด้านในกันนะคะอันนี้ไม้กลัดสองอันก็จะเป็นใบโหระพาค่ะ <coughs> โทษนะคะ เสียงแห้งค่ะช่วงนี้ ว้าวนี่ค่ะ หน้าตาห่อหมกของป้าก็พร้อมทานค่ะหอมมากๆเลยล่ะค่ะ ห่อหมกปลากรายของป้าก็พร้อมเสิร์ฟร้อนๆค่ะลองทำรับทานกันนะคะป้าบอกสูตรละเอียดไปใต้คลิปค่ะลองทำรับทานกันนะคะหรือจะปรุงรสได้ตามชอบเลยค่ะนี่ค่ะหน้าตาและพบกันใหม่เมนูหน้าขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมค่ะสวัสดีค่ะ